ผมมีเรื่องจะบอกคุณน่ะ
เหรอ พูดสิ
ขอเข้าไปพูดข้างในได้ไหม
ไม่ได้แล้ว กำลังจะอาบน้ำ มีผ้าเช็ดตัวผืนเดียว
อ๋อ งั้นพูดหน้าประตูก็ได้ พอพูดจบแล้วจะไปเอง เมื่อกี้ที่ คุณถามผมน่ะ ผมมีคำตอบแล้ว
ฉันถามอะไรเหรอ
เมื่อกี้คุณถามผม ไม่ให้คิดฟุ้งซ่านเรื่องอะไรล่ะ
แล้วไงต่อ นี่
ผมยังอยู่
เป็นอะไรอ่ะ ถ้าไม่พูด ฉันไปอาบน้ำแล้วนะ
ที่ไม่อยากให้คุณคิดฟุ้งซ่าน เพราะความคิดที่คุณมีต่อผม มันสำคัญมาก ผมก็เหมือนชื่อนั่นแหละ เหมือนก้อนหินเลยแข็งกระด้าง ไม่เคยรู้จักเปิดเผยความรู้สึกในใจ ไม่สนใจความคิดคนอื่น ผมไม่รู้ว่าทำไมเป็นแบบนั้น คงเป็นเพราะ ตอนที่พ่อแท้ๆตายไป คงเป็นเพราะ พ่อเลี้ยงผมตายไป หรือไม่ก็ พี่ใหญ่ทิ้งบ้านไป หรือไม่ก็ ตอนที่ผมเลิกกับแฟนเก่า ผมไม่กล้ามีความรักอย่างจริงจัง เพราะผมกลัว กลัวที่จะสูญเสียอีกครั้ง ผมกลัว ว่าจะเหลือแค่ตัวคนเดียว ผมรู้ว่าอ่อนแอเก่งแต่หลบหนี ผมนึกว่าใช้วิธีนี้จะได้ไม่ต้องมีความรักกับใครอีก จะได้ไม่ต้องถูกทำร้าย จนกระทั่งผมเจอคุณ นึกว่าอยู่กับคุณ ก็คงไม่ต่างกับอยู่กับคนอื่น ไม่พิเศษ แต่พออยู่กันนานเข้าผมเริ่มรู้สึกว่า อยู่กับคุณมีความรู้สึกพิเศษ ผมหาข้ออ้างหลอกตัวเองไม่ไหว ตอนแรกผมนึกว่าผมหลอกตัวเองได้ แต่ว่า ผมควบคุมเรื่องความรักไม่เป็น วันที่แม่จำผมได้ คนแรกที่ผมคิดถึงคนนั้นก็คือคุณ อยากแบ่งปันความสุขให้คุณ ผมอยากฉลองกับคุณ นับตั้งแต่นั้นมา ผมรู้เลย ผมรู้ว่าตัวเอง ผมชอบคุณเข้าแล้ว เป็นแฟนผมได้ไหม เข้าใจแล้ว พูดจบแล้ว เข้านอนเถอะ
เดี๋ยว
Yes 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 นี่
<laughs>